ว่างบประมาณของสถาบันกษัตริย์มาจากเงินส่วน
ฮะ
ภาษี
ไหนของประเทศ
ของสถาบัน
เงินของภาษีพี่น้องประชาชน
มาจากประชาชน
ใช่ค่ะและประชาชนจะเดือดร้อนว่าเงินภาษีของเขาถูกจัดสรรอย่างเป็น
โอเค สิ่งที่คุณช่อพูดเนี่ยนะอาจจะยังดึงออกมาไม่หมดนะครับแต่วันนี้ผมจะมาเสริมข้อมูลตรงนี้เพิ่มเติมให้ไปอีกนิดนึงนะครับแล้วก็อาจจะมีการตั้งคำถามกลับไปยังทางฝั่งคุณช่อพรรณิกาด้วยนะครับผมนะด้วยความเคารพและแลกเปลี่ยนตรงนี้ด้วยปัญญานะครับไม่มีการด่ากันเนาะเป็นการพูดคุยดีเบตกันนะฮะ ข้อเท็จจริงออกมาก่อนนะครับข้อแรกนะเรื่องของงบสถาบันกับภาษีที่อ้างว่าภาษีของกูนะฮะตรวจสอบได้ไหมนะครับคืออย่างนี้ก่อนงบสถาบันเนี่ยการเงินเนี่ยแบ่งออกมาเป็น2ส่วนนะทุกคนต้องแยกนะครับอย่าเอามาเหมารวมว่าทุกบาททุกสตางค์ที่อยู่ในงบสถาบันเป็นของประชาชนหมดไม่ใช่นะมันมีส่วนแยกออกมาย่อยกว่านี้อีกถ้าเราศึกษาระบบข้างในดีๆนะครับสถาบันจะใช้เงินเนี่ย2ส่วนด้วยกันนะก็คืองบประมาณแผ่นดินอันเนี้ยภาษีประชาชนคิดเป็นประมาณ 1% ของประเทศถ้าเทียบกับกระทรวงอื่นๆเนี่ยใช้งบสูงกว่านี้มากต่อ GDP แต่ 1% เนี่ยถือว่าเป็นงบที่ค่อนข้างต่ำนะครับถ้าเทียบกับกระทรวงอื่นๆเพราะว่างบสถาบันกษัตริย์มันไม่ใช่กระทรวงครับมันเป็นหน่วยพิเศษนะฮะที่ตั้งขึ้นมาเพื่อเป็นประมุขแห่งรัฐครับ โดยเงินจากทรัพย์สินของสถาบันเนี่ยก็จะมีสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์นะฮะที่ ไม่ได้รับภาษีตรงนี้อีกเวนึงเวแรกคืองบประมาณแผ่นดินอันเนี้ยใช่เป็นเงินจากภาษีประชาชนแต่อีกอันที่2เนี่ยนะฮะตัวเลือกที่2เนี่ยคือ งบจาก อะไรรู้ไหมฮะ คืองบจาก กิจการของพระองค์ท่านหรือว่าสิ่งที่พระองค์ท่านมีเก็บเอาไว้นะครับเป็นการส่วนตัวไม่ได้เอามาจากประชาชนต้องแยกเป็น2ส่วนนี่คือที่หลายคนงงนะฮะ งบประมาณแผ่นดินเนี่ยอันนี้เปิดตัวเลขมีอยู่แล้วนะครับในเอกสารงบประมาณทุกปีนะมีการเปิดรายงานตลอดอันนี้ตั้งคำถามได้เพราะมันคือเงินของรัฐนะครับเพราะฉะนั้นสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์กับงบประมาณแผ่นดินแยกกันนะครับ2อย่างนี้นะฮะอันนึงมาจากภาษีประชาชนแต่อันนึงเนี่ยเป็นของส่วนตัวของสถาบันนะครับที่เอามาใช้เพื่อให้ประโยชน์คนไทยนั่นแหละฮะที่หลายคนงงนะครับเพื่อเอามาบริจาคเครื่องมือแพทย์อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ แต่บางรายละเอียดเชิงลึกบางส่วนมันยังถูกเปิดไม่หมดนี่คือหลายคนที่ตั้งคำถามถึงความโปร่งใสซึ่งผมเชื่อว่าทางสถาบันเนี่ยเขามีความจำเป็นหรือมีความ อ่อนไหวต่อข้อมูลตรงนี้ยังไม่สามารถเปิดได้นะครับแต่เรื่องงบเกี่ยวกับประมาณแผ่นดินที่งบสถาบันกษัตริย์เอาไปใช้เนี่ยนะครับอันนี้มีการเปิดรายงานเอกสารอยู่แล้วนะครับเป็นเรื่องที่ตรวจสอบได้นะครับอันนี้คาใจอันนี้ควรโล่งใจได้แล้วระดับหนึ่งนะครับที่พรรคเสรีนิยมตั้งคำถามนะ คือจุดแข็งเนี่ยผมขอชื่นชมพรรคเสรีนิยมอย่างหนึ่งนะครับผมก็คือ เขาพูดเนี่ยมีเหตุผลในระดับหนึ่งก็คืองบประมาณเนี่ยนะ หรือเงินจากรัฐเนี่ยประชาชนมีสิทธิ์ตั้งคำถามได้ตามหลักรัฐธรรมนูญนี่คือสิ่งที่ต้องชื่นชมครับอย่างที่สองคือมาตรฐานสากลเรื่องโปร่งใสเป็นสิ่งที่ผมยินดีมากกับพรรคที่กำลังทำเพื่อหาความโปร่งใสกับประเทศอันนี้เราก็ต้องดูด้านดีของเขาด้วยนะอย่างที่สามคือ สิ่งที่คุณช่อตั้งคำถามเนี่ยมันไม่ได้ผิดนะฮะแต่มันอยู่ในช่วงยุคนั้นเนี่ยย้อนไป3ปีก่อนเป็นยุคที่ ฝั่งเหลืองกับส้มแดงน้ำเงินอะไรเงี้ยกำลังกรีดการ์ดตีกันไปตีกันมามันเลยทำให้เป็นประเด็นง่ายๆมากนี่คือจุดเสี่ยงนะทีนี้เรามาดูจุดอ่อนของฝั่งที่คุณช่อเนี่ยตั้งคำถามมาครับว่ามันแสดงถึงจุดอ่อนอะไรนะต่อพรรคการเมืองอันนี้นะครับณเวลานั้นที่ดีเบตในรายการทีวีนะตอนนั้นนะครับก็คือ อาจจะมี ทำให้คนฟังหลายคนเนี่ยตีความไปได้ว่าการที่ประชาชนตั้งคำถามเกี่ยวกับงบสถาบันกษัตริย์เนี่ยนะครับ อาจจะเหมาคนที่อยู่ฝั่งเสรีนิยมหรือคนที่สนับสนุนพรรคนี้เนี่ยอาจจะเข้าใจไปว่าเฮ้ยที่เราไปประท้วงตอนนั้นเนี่ยปี64เนี่ย เงินทั้งหมดเนี่ยมันคือภาษีกูหมดเลยงบสถาบันเนี่ยเอาเงินภาษีประชาชนไป 100% นี่คือสิ่งที่เป็นแนวคิดที่ผิดนะครับไม่ตรงนะแม้มันจะถูกบางส่วนแต่มันไม่ได้ถูกทั้งหมดอันนี้มันตรงกับตรรกะที่ว่าเหมารวมครับ หรือ stereotype เรียกว่า generalization ครับคือการเหมารวมทั้งที่จริงงบสถาบันกษัตริย์มันแบ่งออกเป็น2ส่วนมันไม่ได้ สองส่วนเนี้ยใช้เงินภาษีประชาชน 100% ไม่ใช่ฮะส่วนหนึ่งเป็นงบประมาณแผ่นดินที่ทำเพื่อประโยชน์ประเทศอันนี้ภาษีประชาชนครับสถาบันมีเก็บเอาไว้ช่วยเหลืออย่างที่2คืองบทรัพย์ประมาณทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ส่วนพระองค์อันนี้ พระองค์มีเก็บเองนะครับจากยุคของอดีตมาเลยที่ส่งต่อกันมานะฮะก็อาจจะเป็นมรดกหรืออะไรก็ว่าไปถ้าใครรู้ตรงนี้บอกเพิ่มได้นะครับจุดอ่อนตรงนี้แหละมันเลยทำให้พรรคเสรีนิยมเนี่ยอาจจะสร้างการเหมารวมว่าเป็นภาษีของกู 100% อันนี้มันเป็นการบิดเบือนครับตรงนี้นี่คือจุดที่อันตรายครับข้อ2คือการตั้งคำถามเป็นสิ่งที่ดีแต่เวลาตั้งคำถามเนี่ยต้องดูสถานการณ์นั้นๆว่าพรรคเสรีนิยมเนี่ยเจตนาคืออะไรเจตนาเนี่ยถ้าจงใจเพื่อที่จะปลุกปั่นหรือสร้างกระแสเนี่ยอันนี้อาจจะเป็นการที่ทำให้เกิดการแตกแยกกันระหว่างกลุ่มทางการเมืองได้นี่ก็ต้องระวังนะครับแต่ถามว่าเป็นอันตรายมากไหมก็ไม่นะครับแต่เรื่องของจุดอ่อนเนี่ยก็คือตรรกะที่การตั้งคำถามแบบนี้มันไม่ตรงกับการโครงสร้าง ที่เป็นจริงของประเทศไทยนั้นๆครับเพราะประเทศไทยเป็นระบบ สถาบันพระมหากษัตริย์ที่ ทรง อะไรฮะรู้ไหมครับเป็นประมุขของประเทศครับโดยมีรัฐธรรมนูญคอยดูแลอีกทีหนึ่งนะฮะ สถาบันกษัตริย์เป็นเหมือนประมุขครับเราไม่สามารถไปเอาออกหรือล้มได้นะเพราะว่ามันเป็นแกนสำคัญของการดำรงอยู่ของประเทศไทยครับเราก็ต้องยอมรับตรงนี้ตามความเป็นจริงว่าอยู่มานานแล้ว800ปีนะฮะเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถที่จะไปลบหรือทำลายทิ้งได้เพราะว่าสถาบันเนี่ยให้ประโยชน์กับคนไทยมาตลอดนะครับข้อมูลเอกสารหลากหลายมีแต่กระจัดกระจายบางคนนำมาเสนอไม่หมดนำมาเสนอด้านเดียวนำมาเสนอด้านนี้ด้านนั้นมันก็เลยไม่ครบครับนี่คือจุดอ่อนนะ แล้วก็การหยิบเรื่องงบสถาบันมาเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่ดีนะแต่ตอนช่วงนั้นมันเป็นการดีเบตหาเสียงทางการเมืองเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าควรจะแนะนำยังไงให้ลองเปลี่ยนจากการตั้งคำถามเรื่องงบสถาบันเนี่ยเป็นการแนะนำเรื่องนโยบายอื่นๆบ้างไหมที่แบบลงลึก detail มากกว่านั้นว่าระยะยาวจะบริหารยังไงอันนี้ก็ต้องแล้วแต่เป็นเคสๆไปนะครับแต่ผมไม่ได้ตำหนิคุณช่อนะครับอันนี้เป็นการพูดคุยตั้งคำถามเฉยๆให้ชวนคิดนะครับผมนะใครมีความคิดเห็นเนี่ยเข้ามาคิดกันได้นะครับผมแล้วก็อย่างที่4เนี่ยที่หลายคนตกม้าตายมากๆนะเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่ากฎหมายประเทศไทยตอนนี้นะฮะ มันเป็นเรื่องที่ตีความได้กว้างนะครับแล้วก็เรื่องของมาตรา112เนี่ยทุกคนก็รู้ดีนะฮะว่า คนส่วนใหญ่ของประเทศนี้นะครับไม่เคยโดนคดีมาตรา112นะส่วนใหญ่นะมีเป็นเพียงแค่0 0 เท่าไหร่นะ 1% ป้าที่โดนมาตรา112เพราะว่าอะไรมีทั้งโดนกลั่นแกล้งหรือเปล่าหรือมีทั้งมีปัญหากับมาตรานี้จริงๆจนไป คลายเคืองใต้พายุโคลบาทหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องแล้วแต่ผมเชื่อว่า ผมรู้เลยนะว่าสถาบันกษัตริย์เขาไม่มีแนวคิดที่จะโกรธประชาชนนะครับสถาบันกษัตริย์ทรงเมตตาประชาชนตลอดนะทรงเคารพทุกศาสนาทุกฝ่ายตลอดนะครับไม่อยากให้เกิดการขัดแย้งกันแต่ตอนนี้ที่มันขัดแย้งกันเพราะอะไรฮะ วาทกรรมทางการเมืองครับมาเลยทำให้ประชาชนเนี่ย เชื่อฝั่งใดฝั่งหนึ่งเรายึดเอาไว้ว่าที่เขาพูดมาเป็นจริงเพราะเขามีความน่าเชื่อถือเขามีความ อะไรเฮ้ยเขาคนนี้คนชอบเยอะว่ะน่าจะมีน้ำหนักนี่คือสิ่งที่หลายคนตกหลุมครับเวลาอยู่ในอัลกอริทึมหรือในกระแสโซเชียลมีเดียครับเห็นคนนั้นออกมาพูดคนนั้นออกมาพูดเอ้ยเชื่อว่ะผมเป็นแฟนคลับคนนี้ผมเชื่ออย่างที่ผมพูดเนี่ยผมก็ไม่ได้บอกให้ทุกคนเชื่อผมหมดนะฮะแต่ผมบอกให้ทุกคนคิดตามครับว่าตอนนี้เราอยู่ตรงส่วนไหน